สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาต่อภาษี รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งที่ศรีสะเกษนะครับเขาก็จะมี เลื่อนล้อต่อภาษีนะครับนี่ครับ เขาจะมีเลื่อนล้อต่อภาษีนะครับ ก็คือเลื่อนล้อเข้าไปต่อในนี้เลยนะครับ แต่จะต้องไปซื้อพรบก่อนก็แล้วกันนะครับ มีอยู่ข้างในนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปซื้อพรบนะครับ เดี๋ยวไปซื้อพรบกันนะครับ ข้างในนี้แหละครับ นี่แหละครับ ไปซื้อพรบกันนะครับ ก็จะมาซื้อพรบบริเวณนี้นะครับ พรบเพื่อประกอบในการต่อภาษีรถนะครับ หลังจากได้พรบก็จะได้ใบแบบนี้มานะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อภาษีกันเลยนะครับ เลื่อนล้อต่อภาษีศรีสะเกษนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปเลื่อนล้อต่อภาษีกันเลยนะครับ ที่สำนักงานขนส่ง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อ้าวหลังจากยื่นเอกสารไปแล้วนะครับ ยื่นเอกสารไปแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนี่ครับ สแกนจ่ายผ่าน QR code ก็ได้รับบัตรเครดิตก็ได้โปรดแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนยื่นเอกสารไม่เกิน 15นาฬิกา30 นาทีเพิ่นว่านะครับ พี่น้องเอ้าผมยื่นเอกสารไปแล้วก็รอแป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับ อ้าวได้มาแล้วครับเรียบร้อยนี่2567นะครับ แป๊บเดียวนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับเลื่อนล้อต่อภาษีสำนักงานขนส่งจังหวัดศรีสะเกษด้วยครับพี่น้องครับหมุนทั้งบนละ เรียบร้อยแล้วครับ แป๊บเดียวครับได้แล้วเดี๋ยวก็สิออกไปแล้วครับพี่น้องครับ